มันปูตุลาที่รัก
บอกว่านี่เห็ดข้างถนนแม่งอย่างเดียว
<laughs> ให้กินข้างถนน
ข้างถนนกินผาย
รู้ไหม
เดินหัวมุมมันน่ะ เหลืองอย่างนี้แหละ
ตัดเลย
พันธุ์เดียวกัน มัน
แก่แล้ว คนละสายพันธุ์ ไอเนี่ยลูกน้องกระโปรงบาน
ลูกน้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นวันทำงานของเจยค่ะพี่น้อง ที่เดิมจ้า ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเจยจะเข้างาน แล้วก็เจยเลิกเร็วค่ะวันนี้ บ่าย 2 บ่าย 2 กว่าๆ เจยก็เลิกแล้วค่ะ เข้างานกะเช้าเลิกบ่าย 2 บ่าย 3 นะคะ ประมาณนี้ เจยกะสิไปเข้าป่าค่ะพี่น้อง ไปหาเห็ดกันค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เราทำหน้าที่หลักของเราก่อนค่ะ ทำงานจ้า เจยเลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง เวลาแป๊บๆ เดี๋ยวเราไปกระโดดเข้าป่าเห็ดกันค่ะพี่น้อง เดินหาป่าเห็ดกันค่ะพี่น้อง ป่านี้เข้าบ่ได้ค่ะ รถเจยจอดไว้ข้างนอก เดี๋ยวไปป่าต่อไปค่ะพี่น้อง ถามหาเยอะแยะเลย มีแฟนคลับแล้วนะทุกวันเนี้ย ดูสิได้ คุณแม่สายป่า เรารอบสุดท้ายแล้วมั้ง
รอบสุดท้ายแล้ว หาหนนี้หนสุดท้ายแล้ว
โอ๊ย โอ้ พี่น้องจ้า ค่าแนม บ่ได้แนมพื้น อ๋อ เปียก อีแม่ลงรถได้ค่ะพี่น้อง ไปอีกแล้วค่ะ อีแม่หายไปแล้วค่ะ ได้ นี่มันนี่ พี่น้อง เปียกเลยค่ะงานนี้ ซุ่มแฮง โอ้โอ้โอ้ มึงเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เปียกแล้วพี่น้อง ได้อยู่จ้า ได้อยู่จ้า เห็ดเหลือง เห็ดมันปูตุลาคม ว่าสิบ่ออกป่าเลยนะจ้าพี่น้อง แต่ว่าอดเก็บเห็ดบ่ได้ เลิกงานมากอะ แม่มันนี่พี่น้อง ฟ้าฮ้อง <laughs> โอ้ย ฉ่ำแฮงพี่น้อง จักสิได้บ่ได้ล่ะ แต่ละอีแม่ อยู่ไหน <laughs> ได้นิดหน่อย
ฮะ
มันฉ่ำมาก คิดว่าเกาะนี้เหรอที่เรามาเนาะ ขึ้นขวาไปนู่น
ไหนตรงที่เราเก็บไปน่ะ
ข้างหน้านู่น ข้างหน้า ใช่ ใช่
อุ้ย
เห็ดฉ่ำมาก วินาทีนี้เจอเห็ดหยังเก่าค่ะพี่น้อง อุ๊ย พวกนี้จ้ะ ไม่แย่ง ไม่แย่ง เป็นอาหารเอาไปเลยจ้ะ
ทำไม
ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหม ป่าเห็ดดำ
เออ นี่มันก็ใช่ แต่หรือว่ามันไม่มีเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย ต้องผ่านมาน่ะ
เหรอ นี่ก็พอได้อยู่
เยอะมากป่านู้น เป็นแพแพงนู้นน่ะ เห็ดดำอ่ะ
แล้วเก็บบ้างปะล่ะวะ
เขาก็รับไป แต่เขารับโลเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าถ้าถามแล้วอ่ะ มันเยอะอ่ะ น่าเก็บ
อืม ใช่
โอ้โห เจนนี่มาทำนี่มา เนี่ย
ตรงไหน
เนี่ย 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 เนี่ย
คุณแม่สายปลาบอกมาถ่ายวิดีโอทางนี้ ทำคลิปทางนี้ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
เนี่ย มาถ่ายเลย เนี่ย
โอ้ สวย สวย
นี่ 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 นี่
โอ้โห
เออ ถ่ายนี่นะ แล้วก็ถ่ายนี่
ถ่ายตรงไหนอีก
นี่
แม่
โอ้ย
แผนกชี้เป้าไม่เก็บล่ะ
เอามา เขาอยากเก็บบ้าง ได้ไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย
ได้เยอะแล้วใช่ไหม
เออ
โอเค โอเค งั้นหนูเก็บ
ได้ไปตั้งเยอะแยะแล้วเห็ดดำเนี่ย เออ
ยุงพี่น้อง โห พี่น้องจ๋า อีแม่เรามีหมู่มานำอีกผู้หนึ่งจ้ะ เคาะถังเคาะกับคุอยู่พุ้นจ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วว่าเคาะไล่สัตว์ใหญ่ค่ะ คันเพิ่นได้ สัตว์ใหญ่ได้ยินเสียงดัง เขาก็สิบ่เข้ามาใกล้เฮา เพิ่นเลยเคาะถังใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เจ้ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก สูตรไผสูตรมัน อ๋อ ยุง ยุง จะถ่ายตรงไหนอีก
มาถ่ายตรงนี้หน่อยเว้ย
โอเค โอเค เดี๋ยวตามไป คุณแม่บอก มาถ่ายวิดีโอตรงนี้ คุณแม่ ตรงไหน โอ้โห สวย งามแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้โห ดูจ้ะ มันมีรอยคนเข้ามาแล้วมั้งเนี่ย บ่ทันเขาดอก งามแฮงจ้ะพี่น้อง โห พวกนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ คุณแม่สายป่าบอก แม่จะมาเอาเห็ดมันปูเพิ่นว่า อีแม่ว่าเห็ดดำมันบ่ค่อยเป็นราคาหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเจ้ยเก็บไปกะเก็บไปไว้แต่กินเจ้าของละพี่น้อง คันขายมันก็บ่พอสิได้หลายดอกจ้าพี่น้อง ราคามันลงอีหลีจ้าเห็ดดำนี่ มันอิหยังเขาเอิ้น มันเกลื่อนตลาดแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดออกหลายค่ะ ราคาเห็ดก็เลยลง ยุงแหม เลือดหลาย หักซะเนาะ หักซะเนาะ เดี๋ยวเจ้ยจะตัดขานำก้นจ้ะพี่น้องจ้า ได้แล้วจ้ะ กองๆ ไว้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจ้ยจะมาเก็บนำก้น ดูสิค่ะพี่น้อง จ้า คุณแม่นี่ก็น่ารัก น่ารัก เจอเห็ดก็เรียกเราไปเก็บ คุณแม่บอกแม่พอแล้ว ปีนี้ได้เอาไปกินพอเยอะแล้ว แบ่งๆ กันไปกิน เก็บเอา เก็บเอา เพิ่นว่า แม่เป็นคนมีน้ำใจดีค่ะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ค่ะพี่น้อง นานๆ ก็สิ ช่วงหลังๆ มานี่ก็สิห่างๆ กันจักหน่อยค่ะ ออกป่า คุณแม่แกก็มีงานประจำนะคะ เจ้ยก็เรียน มีงานประจำเรียน แล้วก็คุณแม่ลาวก็มีงานประจำของลาวเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้เจอกันปานใด เข้าป่าเห็ดก็เริ่มห่างกันแล้วค่ะ เพราะว่าอีแม่ลาวบ่ได้เก็บไปหาขายแล้วค่ะ ที่ออกมากันมาเนี่ยคือ แม่ลาวสิเก็บไว้กินค่ะพี่น้อง เก็บไว้กินเอง ไปซื้อเขามันก็แพงค่ะ ยามมันอึดมันอยาก ไม่รู้ว่าไหนเหลืองเห็ดมันปูหรือว่าเหลืองใบไม้ ใช่ไหม
โอ้ย ป่านู่นน่ะ ป่าที่แม่พาที่แรกอะ เห็ดดำน่ะ ดอกแบบเนี้ย
เหรอ
เทเลย แต่เราเก็บไม่ได้นะ เก็บแล้วเราก็หิ้วไม่ไหว
เออ
เก็บก็เดี๋ยวเลย ถ้าเก็บเห็ดดำมา ไม่เก็บเห็ดเหลืองเนี่ยเราจะหิ้วไม่ได้
ต้องเลือกเอาสักอย่าง
เออ มันหนัก
ตรงนี้เราก็เคยได้นะ ตรงเนี้ย ชายตรงนี้ชายโล่งๆ นี่เราก็เก็บได้นะ มีหรือเปล่าทางโน้นน่ะ
เออ ใบไม้มันร่วงจนเราจำไม่ได้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนละ
เออ ถ้าบอกติดแม่น้ำก็แสดงว่าหมดแล้วตรงนู้นน่ะ
ถ้าไปติดแม่น้ำนู่น ไปไหนไม่ได้แล้ว
เออ ยุงพี่น้อง คุณแม่บอก ตอนแรกจะบ่เก็บแล้วจ้าเห็ดดำ เป้าหมายคุณแม่คือเห็ดมันปู แต่ว่าเห็ดดำเริ่มหลายค่ะ เราก็ต้องเก็บไปบ้างค่ะ เห็ดดำ เห็ดนั่นน่ะ โอ้โห ฉ่ำหรือยัง
เออ เนี่ย เนี่ย โอ้ย เนี่ย โอ้ย ลงไปเก็บนู่น
เก็บเลยแม่น่ะ
ไป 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 นู่นไปเก็บ
จะถ่ายแม่เก็บกันไง โอ้โห ดูสินะ ยังได้อยู่ ฉ่ำ ฉ่ำอยู่
ไม่ทำอย่างนี้ใช้ได้
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ เออ เนี่ย อย่างนี้ใช้ได้ แต่ไม่นาน ถ้าไปเจอน้ำตรงไหน เออ ทราย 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 แล้วก็พัดลม
น้ำฝนเยอะเลยช่วงเนี้ย
ไปเสร็จ ถ่ายพอละ ไปถ่ายของเราเก็บนู่น
ไปถ่าย อุ้ย งาม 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 โอ้ ฉ่ำ ฉ่ำมาก นี่ล่ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เก็บผสมปนไปจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดเหลือง เจอหยังก็เอาจ้ะ ตุลา ตุลา มันปูตุลา ตุลาคม เห็ดมันปูเดือนตุลาคม ฉ่ำเกิน โอ้โห ดูสิแม่
เออ เก็บ ถ่ายแล้วเก็บ
ถ่ายแล้วเก็บ โอ้ย ยุง ยุง ยุง
เก็บเด้
เดี๋ยว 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 ยุงแม่ยุง จะถ่ายตอนเอาแม่จกก่อน จก
จะถ่ายอะ จกอะ มา
อ่ะ จกเลย จกดิ นั่นไง แฟนคลับบอกช่วงนี้ไปไหนไม่เห็นออกป่ากับคุณแม่เลย
อ่ะ นะ
อ่ะ
เอาไป เอาไป ของเรา เออ มันบอกว่ามองเห็นตั้งแต่ตั้งมาอยู่ตรงนู้น หนเนี่ย ไอ้เข้าหนเนี่ยไม่เข้าแล้ว เข้ามันไม่คุ้มค่ากันหรอก
ไม่ได้เนาะ
โอ้ มันเหนื่อยไม่คุ้มค่ากัน
เก็บกินดีกว่า
กว่าจะได้แต่ละโลช่วงเนี้ย เก็บเอาไว้กินดีกว่า
หนูไปเจอที่เฮมเฉิบที่ห้าง เอ้ย ไม่ใช่ที่ลีดเดิล มันทำแพ็คละ 150 กรัมอ่ะ ตกกิโลละ 399 เขาแบ่งขายเป็นขีดเป็นแพ็ค ฉ่ำแฮงพี่น้อง เก็บกินเองจ้า รอบนี้ไม่ได้ขาย มันมีไม่มาก ไปเลยจ้ะ ไปต่อกันจ้ะ โอ้โห น้ำเข้ารองเท้า น้ำเข้ารองเท้า รองเท้าหมดสภาพแล้ว จ่มหยังบุคุณแม่ มุกมาบ่มาอยู่พุ่น ได้กระป๋องไปแล้ว ออกหน้าเฮาละ พอได้กินค่ะ รอบนี้บ่ได้ขาย เก็บกินเอง จ้าพี่น้อง ออกมาค่ำไหมจ้ะ ค่ำมันก็เลยเป็นเร่งรีบจักหน่อยจ้ะ เจ้ยเลิกงานบ่าย 2 2 โมงครึ่ง กว่าสิเข้ามาถึงในป่าก็บ่าย 3 แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจ้ะ เริ่มสิบ่ค่อยเห็นฮุ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ยุงก็ได้เนาะ อันนี้อีกน้อยหนึ่งค่ะ ป่านี่บ่ค่อยปานใดค่ะพี่น้อง พอได้เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะ โอ้ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ นี่ไปเก็บไปตากแห้งค่ะ ลางคนก็ตากแห้งให้มันหอม บางคนก็ไปลวกค่ะ ลวกใส่ช่องฟรีซไว้ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลเก็บไว้กินเองแล้วค่ะพี่น้อง สิ้นฤดูกาลการขายแล้วค่ะพี่น้อง แบบนี้มันขายบ่ได้ค่ะ มันฉ่ำน้ำแฮงค่ะพี่น้อง เก็บไว้กินเองจ้า ออกมาค่ำหลายพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายกะบ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้ ถือว่าได้มาผ่อนคลายค่ะ ทำงานครึ่งวัน เข้าป่าอีกน้อยหนึ่ง มีเวลาก็เข้าป่าจ้ะ จะได้ไปเริ่มเฮ็ดการบ้านค่ะพี่น้อง มาผ่อนคลายก่อน มันปูตุลาที่รัก ดอกนี้งามอยู่ค่ะ แต่ว่ามีความฉ่ำแฮงค่ะพี่น้อง คุณแม่เราแนะนำบอกว่า เอาไปผึ่งไว้นะลูก ผึ่งใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ไว้ เอาความชื้นออกจักหน่อยค่ะ แล้วเราจั่งเอาไปตากแห้งค่ะ เขาจะได้บ่เน่า ฉ่ำมากค่ะพี่น้อง โอ้ ยุง คุณแม่บอกว่า มา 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 มาถ่ายตรงนี้หน่อย เพิ่นว่า เพิ่นเจอเห็ด มา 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 มาถ่ายตรงนี้ แล้วเต็งเจอ แล้วเจอทำไมไม่เก็บเองอะ เห็ดอะไร
โอ้ มา มา บอกจะให้ถ่าย
จะให้ถ่าย จะให้ถ่าย อ้าว ถ่าย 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 อ้าว ถ่าย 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 โอ้โห บริการมากเลย เห็ดอะไรอ่ะ โอ้โห
เดินมาข้างหน้าอีกหน่อย เดินมาอีก
สวยมากแม่
เออ แล้วเนี่ย ตรงนี้อีก ตรงนี้ดอก นี่งาม งามหมดเนี่ย ตรงเนี้ย
งามหมด เต็งก็ไม่เก็บเนาะ
เออ เนี่ย งามหมดเลยเนี่ย เนี่ย
งั้นหนูเก็บเลย
เออ นี่แล้วมาดูดอกแต่ละดอกเนี่ย งามหมด
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้
เออ เนี่ย มา มา มานี่ มา มา เริ่มต้น
โอ้โห เป็นสาวมากดูสินะ ป๊าด โอ้โห ดูสิ
เออ เข้ามา เข้ามา
โอ้โห เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเลย งามแม่งาม ป๊าดโธ่
แต่ละกลุ่มละกลุ่มเห็นไหม มันดอกมันใหญ่อ่ะ เห็นป่ะ
ใช่จ้ะ
เออ เนี่ย
อื้อหือ
เนี่ยถ่าย เออ นั่งถ่าย
ถ่าย ถ่าย
แล้วก็นั่งถ่ายเลย
เออ ถ่ายไป ถ่ายไป
เออ ถ่ายไปเนี่ย นี่นะ แล้วก็ตามมานี้เลยลูก เนี่ย เดี๋ยวดูที่แม่ชี้เนี่ย
โอเคจ้ะ
เออ เนี่ย ตลอดเลยเนี่ย
จ้าจ้ะ เฮ้ย โอ้ย หักแล้วพี่น้อง จับแฮงก็บ่ได้จ้ะ จับแฮงเลย ค่ะ เก็บงามแน่ เก็บมุ่นแน่กะสลับปนกันไปจ้ะพี่น้อง จังหวะ อะไรอีก อ้าว เอาตรงนี้ก่อน อ้าว ฝนรินแล้วพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานก็แล่นเข้าป่า แล่นตำป่าเลยจ้ะพี่น้อง ลืมเบิ่งฮอดสภาพอากาศว่ามันสิเป็นแนวใด อื้อหือ เบิ่งนะจ๊ะ งามมากเลย ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วจ้ะ บ่เห็นดอกเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับ ยุง ค่ะ สวยงาม อันนี้กระโปรงบานเหรอ
เนี่ย ถามดอกมันสีเนี่ย
มันคนละพันธุ์กันไหม
คนละพันธุ์
คนละสายพันธุ์กันเนาะ
คนละสายพันธุ์
อันนี้เขาดำไปหมดเลยเนี่ย
เนี่ย คนละสายพันธุ์เนี่ย
โอ้โห ดูสินะ ดูนะ
ไหนคนละสายพันธุ์
เนี่ย
นี่
คนละสายพันธุ์
ตัดเลย
พันธุ์เดียวกัน มันแก่แล้ว
คนละสายพันธุ์ ไอเนี่ยลูกน้องกระโปรงบาน
ลูกน้อง
เนี่ย
แล้วแข็งๆ นี่งามเนาะนี่เนาะ
แข็งมันงาม เนี่ย
คุณนะคุณแม่
ใส่คุณแม่ดูสิ
ออกกล้องเยอะแล้ว เป็นดาราให้เยอะแล้ว ออกกล้องเยอะ มีแฟนคลับแล้วด้วย
กล้องของเรายังออกเลย ที่เรายกที่นู่นน่ะ ปั๊มน้ำมันน่ะ
ปั๊มน้ำมัน
เฮ้ย พามาถ่ายกูตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย
อ๋อ วันนั้นน่ะบอก ที่เขาไปขายอยู่ปั๊มน่ะ
อันนั้นไม่ใช่แฟนคลับหรอก อันนั้นมันเพื่อนในเฟซเขากดไลค์กันเฉย
ไป ทีนี้ ไปหารถเฮา
ไป ไป
หารถ หารถ
ผมบอกวันนี้เห็ดข้างถนนแรงจังเลย
หากินข้างถนน
ข้างถนนเนี่ยเป็นผา
รู้ไหม
เดินหัวมุมมันอะ เหลืองอย่างนี้เลย
รู้ไหมแฟนคลับเขาว่าไง หนูลงคลิปไปเก็บเห็ดดำกับพี่เล็ก อันเลิกโรงเรียนก็เลยไปแวะป่าเห็ดกัน เรียนเสร็จ ทีนี้เขามาเขียนว่า เอ้า คุณแม่ไปไหนไม่ออกด้วยกัน คุณแม่อะไรนะ เก็บเห็ดหอบใส่เสื้อในตำนานเขาว่า <laughs> เขาจำได้เลยนะ เข้าป่าในนี้ต้องหอบใส่เสื้อออกมา
มันเต็มไหมฮะ
เออ
เต็มหมด ก็ทำไงล่ะพา
นั่นเดี๋ยวแถมมาผิดทีมต่างหากนะ เขามาเสื้อเหลืองกันนี่มาเสื้อแดง
เสื้อแดงน่ะข้างในเราจะได้เห็น
เนี่ยไงเราเดินกันเหลืองแดงเนี่ย เนี่ยเหลืองแดง
เหลืองแดงนี่นะ ถ้าเหลืองแดงนี่มันชัดเลยอ่ะนะ
จริงอยู่ไกลก็มองเห็นอ่ะ
คือไม่ต้องเรียกแล้วไม่ต้องเรียกแล้วกูเห็นมึงแหละ
จ้ะงามค่ะขนาดจ้ะตุลาคมแล้วว่ามันสิเบิดบ่ท่านเนี่ยเบิดอยู่จ้ะพี่น้อง ต้องถอดรองเท้าหรือเปล่า คุณป้ามาละป้ามา รอรับแล้วป้าจะมาหิ้วกระป๋องเห็ดให้
ใจแม่ง
ฮัลโหลป๊าป๊า
ไปแล้วนะ
เออไปเถอะ
ขอบใจมาก
จ้าจ้าจ้า
พาไม่เข้ามา